สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พ้อกับผมคนหลังคันครับ มื้อนี้ก็สิไปหาปูครับ มื้อนี้น้ำลง หาปูทะเลครับ ปูม้า มื้อนี้น้ำลงเต็มที่ก็ 2 ทุ่มครึ่งครับ ตอนนี้ก็ 5 โมงกว่าแล้ว ไป ต้องไปก่อนครับ ก่อนน้ำลงต่ำสุดครับ แต่น้ำลงบ่หลายครับ ลงประมาณ 1 ครับมื้อนี้ ก็สิไปฮับหมู่ตอนนี้ครับ ตอนนี้ไปคนเดียว เดี๋ยวสิไปฮับหมู่ออกข้างหน้าครับ ถ้าเบิ่งว่ามื้อนี้สิได้บ่ครับ บ่ได้ไปลงโดนแล้ว ปีนี้บ่ทันได้ไปลงครับ เพิ่งครั้งแรกที่สิไปลงปูครับ ปีนี้ ถึงแล้วครับ
เขาตั๋วเธอ เธอก็ไปเชื่อเขาเนาะ
สิลงแล้วมั้ง
ลูกชายห้ามทักมา เพราะแม่ไม่เอาโทรศัพท์
ก็สิลง อุปกรณ์
ว่ายน้ำได้
ว่ายน้ำได้ เล่นน้ำได้ ไปแล้ว ถูกใจเขาละ
ได้แล้ว ได้แล้ว
เออ ได้แล้ว แค่ตรงนั้นแหละ เชื่อเวลาถ่ายวิดีโอ
เออ
ได้แล้ว ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อวนนี่ก็เป็นอวนพรสุข อวนสำเร็จครับ มาจากปากน้ำละแมครับ สนใจสั่งซื้อได้เลยครับ เพราะเคยลงคลิปไว้อยู่ มีเบอร์โทรพร้อม อวนพรสุข อวนสำเร็จ มีทั้งอวนดักปูและอัดดักปลาครับ
ฮะ เปิดบ่เป็นหรอ
ไฟมันจะติดหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่ต้องเปิดไฟ
มียุงหรอ
ฟ้าลง
หาแล้วครับ กางเสร็จปุ๊บ หาเลย
ตามจริงแล้วเขา
โอ้ย ไฟก็หมดไป ติดมาปะ
เรื่องนะ
เงี้ยงเงี้ยงนี่นะ
ปลาดุกปลาดุกบอกนี่ไหนน่ะเอาขวดซุปมันเนาะ
นั่นได้แล้วไอ้แก้ว
ฉลามน้อยนะ
แก้ว
ไอ้แก้ว เนี่ยนี่
นี่ตักปีนี้จะจ้งใส่เลย
สลัดใส่เลย
เออ
เราต้องสลัดใส่เลย
ลุงคนหาคนเขาหาไม่กลัวหรอกเรากลัว
เหรอ ต้องเปิดไฟ โอ้ยไฟก็หมดครับโอ้ตายเลยบัดนี้ <laughs> แล้วจะมองเห็นไหม
เห็นอยู่ครับสว่างอยู่ดิ
เออ ตายบ่ได้ช็อตเลยบัดนี้ อะไร
ไม่บอก
ไม่มา โอ้มีอะไร มีอะไรมันเนี่ย
หลอก เนี่ยโอ้ย
เดี๋ยว
รู้วันนั้นป่าน้อยนักนักเลย
เออดีแล้วปลาน้อยไม่ติดไม่ขี้เกียจเก็บ
นี่ได้อะไรแก อะไร มันตื้นแล้วไหมก่อน
มันจะไปติดตอนน้ำหัวเข่าอาจจะติดเยอะ
นี่ไงนี่ไงนี่ปูปูหัวบนนั้นยก
เห็นนะ
มันมา
นี่มีแต่ปลา
เอาเป็นไม้เหรอ
ไฟกับเหมือน
ไปโทรศัพท์
เดี๋ยวจะเอาไฟโทรศัพท์แต่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอน่าจะไฟโทรศัพท์เพราะเปิดวิดีโอมันถ่ายไม่ได้ มันมีไฟ มืดเลยครับ
มือขวามือขาว
โอ้ ก็พอได้อยู่ครับมื้อนี้แต่ว่าไฟบ่มีไฟมืดต้องอาศัยโทรศัพท์ถ่ายส่องไฟ เดี๋ยวถ้าเบิ่งผลงานตอนขึ้นครับมื้อนี้ถ้าเบิ่งผลงานตอนขึ้น กลับแล้วครับ มื้อนี้น้ำลงหน่อยครับ ลงหน่อยเดียวไฟก็บ่มีมื้อนี้ หาแบบมืดๆครับ ถ้าไปเบิ่งผลงานข้างบนครับ ปุ่นลอยน้ำไปแล้ว ปุ่นหาลอยน้ำไปแล้ว น้ำลงหน่อยเดียวมื้อนี้ ได้ทั้งกุ้งครับ กุ้งก็ได้ ปลาก็ได้ ปูก็ได้ ปลาหมึกก็ได้ ปลาหมึกได้ตัวเดียวครับ พ้อสองตัวหนีไปตัวหนึ่ง ได้ตัวเดียว กุ้งขาวครับ บักหอยก็ได้ครับ เอามือซาวเอาตอนขึ้นมาครับ เอามือซาวเอา หอยตลับ พอแต่ได้กินครับ อากาศก็หนาวมื้อนี้ มาผิงไฟบัดนี้ อากาศหนาวแฮงมื้อนี้ ลมแฮง ลมขนาด เสียบแล้วบัดนี้ เสียบกุ้งแล้วบัดนี้ หิว เสียบกุ้งแล้ว หิว เอามันครบคนเด้อ เสียบเนี่ย สดๆ เลยครับ กุ้งสดๆ หาใหม่ๆ เลยครับ กุ้งขาว บรรยากาศได้ครับมื้อนี้ บรรยากาศได้ อากาศหนาวแฮง ลมแฮง ผลงานครับ แยกไปแล้ว ปู ปลา ปลาแก้ว หอยครับ